ของการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวของจังหวัดร้อยเอ็ดกันแน่นะครับ เป็นโครงการหนึ่งที่อยู่ในการจัดกิจกรรมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจัดอยู่ที่อำเภอหนองพอกครับ ที่โรงเรียนบ้านโคกนาค่ำตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสวเทือที่ 7 และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนเป็นเทือที่ 7 เช่นเดียวกัน ประจำปี 2568 ซึ่งก็มีเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอหนองพอก ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนได้เข้าร่วมในกิจกรรมสำหรับโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข จากหน่วยงาน ที่จะเป็นประโยชน์ในการรับบริการข้อมูลข่าวสารและการส่งเสริมอาชีพ ก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน รวมถึงสามารถแก้ไขปัญหา ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระ เจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรคติยราชนารี ที่ทรงได้พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระอนุญาตให้เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 53 ซึ่งก็ได้มีการมอบสิ่งของแก่ราษฎรในพื้นที่นะครับ ประกอบไปด้วยถุงยังชีพ รถจักรยาน และทุนการศึกษาแก่นักเรียน พร้อมกับมีการจัดหน่วยบริการแพทย์เคลื่อนที่ อย่างเช่นในการตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพ การรักษาทางทันตกรรม เพื่อซอยเหลือในการรักษาพยาบาล ป้องกันโรค และฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารให้ได้รับบริการอย่างสะดวก รวดเร็ว ทั่วถึง และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนได้ดียิ่งขึ้นครับ